คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าจิตวิญญาณคืออะไร วันนี้พวกเราขอเชิญคุณมาร่วมไขความลับของจิตวิญญาณ เพื่อให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พวกเราขอเปรียบเทียบจิตวิญญาณ เปรียบเสมือนไฟประภาคารที่ส่องสว่างนำทางชีวิตของเราทุกคน มันคือพลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเรา เป็นแก่นแท้ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ และคุณรู้ไหมว่าพลังงานนี้มีอยู่ในตัวเราทุกคนตั้งแต่เราลืมตาดูโลกแล้ว แต่เพราะเราต้องเผชิญกับสารพัดเรื่องในโลกนี้ บางครั้งจิตวิญญาณเราก็ถูกบดบังไปด้วยฝุ่นควันแห่งวัตถุนิยม ความคิดแง่ลบต่างๆ คุณลองย้อนความทรงจำไปตอนที่คุณยังเป็นเด็กดูสิ จำได้ไหมว่าคุณเคยมีจิตใจที่สดใส ไร้ความกังวล สนุกสนานไปกับทุกสิ่งรอบตัวได้อย่างเต็มที่ นั่นคือภาพสะท้อนของจิตวิญญาณในสภาพบริสุทธิ์ของคุณนั่นเองค่ะ แต่พอเวลาผ่านไป ประสบการณ์ชีวิตหลายอย่างก็หล่อหลอมคุณ จิตวิญญาณที่เคยเจิดจ้าก็ถูกบดบัง ถูกลืมเลือนจางหายไป แต่อย่ากังวลเลยนะคะ ความจริงก็คือจิตวิญญาณไม่เคยทิ้งคุณไปไหน เพียงแต่รอวันที่คุณจะมองเห็นแล้วก็ปลุกมันขึ้นมาเท่านั้นเอง ถ้าคุณค่อยๆฝึกฝนตัวเอง ด้วยการมีสมาธิและสติอยู่กับปัจจุบัน เป็นมิตรกับตัวเอง มีเมตตาต่อบุคคลอื่น เชื่อไหมคะ ว่าจิตวิญญาณของคุณก็จะค่อยๆกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง แล้วเมื่อถึงวันที่จิตวิญญาณของคุณเบ่งบานเต็มที่ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกถึงสันติสุขที่แท้จริงจากภายในตัวคุณเอง รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งรอบกาย และพร้อมจะแผ่เมตตากรุณาออกไปให้ผู้อื่นได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เพราะนี่คือตัวตนแท้ที่อยู่ในตัวพวกคุณทุกคน รอวันที่จะได้ถูกปลดปล่อยออกมา และเติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความหมาย เปี่ยมไปด้วยรัศมีแห่งความรักและสันติสุข พวกเราหวังว่าเรื่องราวของจิตวิญญาณที่พวกเราเล่าให้ฟังนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงแก่นแท้ภายในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้น และอยากจะลองชวนคุณให้มาเริ่มต้นเดินทางสำรวจเข้าไปในสัมผัสกับจิตวิญญาณของตัวคุณเองดู ถ้าอยากมีเพื่อนร่วมทางที่คอยชี้แนะแนวทาง ก็ขอเชิญที่ ZenithLume พวกเราพร้อมเป็นแหล่งความรู้คู่คิดในการทำความรู้จักตัวเองในระดับลึก เพื่อปลุกพลังจิตวิญญาณในตัวคุณให้ส่องประกายสว่างไสวนำทางชีวิตคุณ เริ่มต้นค่ะ